เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Saba Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่น Plants vs Zombies กันนะฮะ ต่อจากคลิปที่แล้วตอนนั้นคือเราเล่นไปถึงด่านขีดสิบถูกไหมอ่ะ ตอนนี้สองขีดหนึ่งไปดูดีกว่าเป็นด่านอะไรไป อืมกลางคืน อ้าวดีเก่ evening ปลาสบะ โอ้ยขี้เกียจอ่านไป อืมโอ้ซอมบี้แก่ถึงหนังสือพิมพ์เอาล่ะด่านนี้มีเห็ด จิ๋ว มันคือเห็ดจิ๋วถูกไหมอ่ามีถั่วหน้าเครียดสักตัวแล้วกันเอออืมแต่ว่าเห็ดราคาศูนย์บาทเนี่ยเหรองั้นลองไปใช้ดูอ่าทันตะวันไปอ่าถั่วขนมปังตุนระเบิดระหว่างสองตัวนี้ผมคิดไม่ออกว่าจะเลือกตัวไหนวะเออตัวต้นไม้กินคนแล้วกันปะ อู้หลุมศพ หลุมศพเต็มไปหมดเลยโอเคแล้ว เดี๋ยวนะกลางคืนมันไม่มีดวงอาทิตย์ถูกไหม อืมศูนย์บาทเลยปลูกทันตะวันตัวเดียวดวงอาทิตย์เหลือศูนย์เลย อ่า แล้วตัวนี้มันทำอะไรได้โจมตีใช่ไหม อืม วางตรงนี้แล้วกันยิงมันเลย ยิงมัน ยิงมันเอาไอ้เชี่ยไม่ยิงหรือมันต้องวางใกล้ๆวะไหนลองดิ อู้ใกล้ๆใช่ไหมใช่ ใช่จริงด้วย โอ้ย ไม่ เห็ดโดนแดก อ๋อนี่ไงมันยิงสามช่อง เออมาเร็วโอ้มีธงหนึ่งโอเค ด่านนี้มีธงหนึ่งนะฮะแต่ดวงอาทิตย์รู้สึกว่าดวงอาทิตย์มันจะไม่ตกมาจริงๆฮะ โอเค ก็น่าจะเป็นเพราะว่าด่านนี้ด่านกลางคืน ก็ไว้สักนี้แล้วกัน ช่วงแรกๆก็ดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เหมือนเดิม มันก็แค่แบบสนามหญ้าตอนกลางคืนน่ะ มันไม่มีอะไรมาก ส่วนไอ้พวกนี้ก็มาตามปกติแล้วหลุมศพทำอะไรได้ ไอ้พวกนี้ก็ไปโจมตีหลุมศพด้วยนะประเด็น หรือมันต้องมีอะไรสักอย่างผุดขึ้นมาแน่ๆใช่ไหม ใช่ไหมอืมไม่รู้ โอเค วางเห็ดครบห้าแถว เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้จะว่าไปมันมีตัวกลวยไหมวะ ไม่ได้สังเกต ช่างมันแล้วกัน อ่ะตาเห็ดข้างหลังออก เฮ้ยซอมบี้แจ๋วแล้วเฮ้ยอะไรเฮ้ยตังตก อืมมันทำอะไรได้ มันเดินช้าๆแล้วเอ้ยหนังสือพิมพ์ขาดเฮ้ย เฮ้ยเหี้ย ซอมบี้หัวร้อน ซอมบี้หัวร้อนอะ โอเค มันแค่หัวร้อนแล้วเดินไว อืมข้างบนเอาอันนี้ไปแล้วกันอ่ะตักออกแล้ว ดูไม่ค่อยมีประโยชน์ด้วยเป็นแค่ตัวต้นเกม หรือวางเพื่อประดับความเท่ดีกว่าอืม ไอ้เหี้ยเพิ่งสังเกตมันมีมันใส่แค่มันใส่แค่เกงในด้วย เอาล่ะดูสิ เว็บเฮ้ย ไอชิมันคุดมุดขึ้นมา มันผุดขึ้นมาเดี๋ยว โอเค ใกล้จะชนะแล้ว ก็ดูไม่ค่อยยาก ก็แค่ด่านกลางคืนมันก็แค่ไม่มีไม่มีดวงอาทิตย์ตกมาให้เฉย อ่ะแดกไปแล้วแดกรอไปกัน อืม ตัดต้นไม้กินคนออกแล้วกันอ่ะ สี่นัด ล่วง อะไรอะ เห็ดเหลืองเหรอ เห็ดเหลืองจริงด้วย อ่ะได้ต่อไป อะไร ไอ้นายมีสามร้อยบาทไหม เมื่อไหร่ที่นายเก็บตังค์ถึงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะซื้อบางอย่างได้โอเคมันบอกว่าถ้าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเราจะสามารถซื้อบางอย่างจากมันได้ <gasps> มึงมาอีกแล้วมึงมาตั้งแต่ด่านนี้เลยมาตั้งแต่ด่านสองเลยไอ้สัตว์แล้วนี่ทำอะไรได้ชื่อว่าซันทูมเออไม่ได้อ่านชื่อฟังก่อนหน้านี้นี่ว่ะถั่วเย็นไว้กันถั่วฟ้าแล้วก็ถั่วน่าเครียดอืมระเบิดแล้วกัน อืมหลุมศพเซียน มันตำแหน่งเดียวกันกับด่านที่แล้วบอกว่า อืม แต่ว่าไปด่านหนึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนะเนี่ย
The zombies are coming.
อ๋อใช่เมื่อกี้มันผลิตไอ้นี่ดีว่ะ ไอ้ลืมพูดเลย ไอ้เห็ดจิ๋วเนี่ย มันผลิตดวงอาทิตย์ สรุปก็คือผลิตดวงอาทิตย์นะ อันนี้แหละประโยชน์ของมัน ปาล็อกเมื่อกี้ไอ้ ไอ้อะไรวะไอ้หน้าบอกรางวัลที่ได้อะ มันบอกว่าไอ้ตัวนี้มันสามารถให้ดวงอาทิตย์ได้ โอ้นั่นไงซอมบี้หัวกรวย หัวกรวยจราจร มันมาแล้วซอมบี้จราจร เห็ดสามตัวน่าจะเอาอยู่ ป่าเราต้องสามตัวไม่ไว้ใจขอใช้ถั่วแช่แข็งหน่อย เฮ้ย หนังสือพิมพ์ป้องกัน projectile ข้างหน้า ไม่ดิป้องกันเอฟเฟกต์ projectile ข้างหน้าอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็ดมันโตอ่ะ เห็ดมันโตจริงด้วย อู้ ดี ดีเหมือนกัน แล้วมันให้เท่าไหร่ เห็ดโตให้เท่าไหร่ ยี่สิบห้าโอเค มันให้เยอะขึ้น แล้วก็วางตัวป้องกันได้เยอะ เวฟแรก อืม ก็ดูไม่ค่อยมีอะไรเหมือนเดิมเพิ่มมันแค่เยอะขึ้นอ่ะ แล้วหัวถังก็ยังไม่มาด้วย เอาล่ะ โอเคหนังสือพิมพ์ขาดคู่เลยนะพวกมึงเนี่ย ขอ ไม่ดีกว่า ค่อยระเบิดอะระเบิดเก็บไว้ตอนจำเป็น อ๋อใช่แล้วหลุมศพอันนี้มันสามารถงอกซอมบี้ตอนธงได้ใช่ไหมอ่ะ แต่เมื่อกี้ธงแรกก็ไม่งอก ก็ถือว่าเกมนี้ก็แบบง่ายอยู่เนี่ย ถึงเป็นด่านสองก็ สามารถคุมเกมได้ เฮ้ยหัวถัง อ่ะขอตักเอตัวข้างหลังออกหน่อยแล้วกัน เฮ้ยอะไรอะเหรียญทองเหรอ ไหนเก็บดิ ให้ห้าสิบบาท อืม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อืม เก็บดวงอาทิตย์ แล้วตังเราสามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้ จะว่าไป ลืมนึกเลยว่ามันเอาไปทำอะไรได้ คือมันไอไอแก่เมื่อกี้ไอแก่หนวดน้ำตาลบอกว่า มันจะขายของอะไรให้เราก็ไม่รู้จำไม่ได้ละตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบมั้ง เจ็ดร้อยห้าสิบ ตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบ ไม่น่าหายากขนาดนั้นหรอกมั้ง โอเคเว็บสุดท้าย งอกกันมาเต็มเลย อ่ะขอใช้ระเบิดเลยแล้วกัน เฮ้ย เห็นแล้ววะ อืมชูมชูมฟิมชูมเอ่อเห็ดอะไรวะเห็ดเห็ดน้ำหอมอ่ะเชดโดซอมบี้ประตูอ่ะมาละตัวใหม่ซอมบี้ตัวใหม่มันมาเรื่อยๆโอเคไปลุย
Are coming.
อืมถ้าว่าไปไอ้ไอ้ด่านสองรู้สึกว่าวางตัวไวกว่าด่านหนึ่งนะเนี่ย ก็ดูแต่ละตัวดิราคาก็ค่อนข้างน้อย โอเคตัวแรกตาย แต่ก็ไอ้พวกนี้แม่งเสี่ยงที่จะแบบ เสี่ยงที่จะโดนซอมบี้ธรรมดากินหมดเพราะว่าระยะมันใกล้มาก ใกล้ใกล้เหี้ยๆเลย เอาล่ะ มาต่อ วันนี้ ปลาซาบะจะมา ปลูกเห็ด ในช่วงกลางคืนกัน ส่วนเห็ดนี้ เป็นของ เจ้าแห่งทุ่งปลานะฮะ เจ้าแห่งท้องทะเล แล้ว ยังไม่ได้ลองตัวนี้ทำอะไรได้วะ เฮ้ย พ่นน้ำเหรอ เฮ้ยพ่นน้ำอมฤต ท่านผู้ชมเห็ดตัวนี้มันสามารถพ่นน้ำอมฤตได้เรียกว่าอะไรดีอ่าเห็ดฟองอากาศไหมเห็ดอมฤตแล้วกันไม่ดิ เห็ดอมฤตไม่ได้มันชื่อธรรมดาไป อืม ไม่หรอกมัน คือชื่อโอเคแต่ไม่ชอบ อ่าเป็นเห็ด อะไรวะ เห็ดอมฤตงั้นเหรอ กูก็ยังคิดชื่อมันไม่ได้อยู่ดี อ่า ไม่รู้อ่ะ แต่ที่รู้คือตอนนี้ยังหาซอมบี้ตัวใหม่ไม่เจอเลย หรือจะเรียกว่าเห็ดหัวโตดิ ไม่รู้อ่ะ อืมเห็ดหัวโตแล้วกัน เห็ดพ่อเออ เรียกว่าเห็ดพ่อก็ได้ เฮ้ยนั่นไงซอมบี้ประตู อยู่ข้างบนอ่ะโอ้โหโดนบัง ซอมบี้ประตูอดเฉิดฉาย ดูดิมันโดนฆ่าพวกเฮ้ย โอเค มัน ตายง่ายมากอ่ะไอ้ซอมบี้ประตูเมื่อกี้ มันรู้สึกรู้สึกมันอ่อนหรือเปล่า หรือเป็นเพราะว่ามีเห็ดหัวโตพวกนี้อยู่เห็ดพ่อแล้วนี่อะไร โอเคโทษทีเมื่อกี้อ่านแชทมาอ่ะอืมเรบัสเตอร์วางบนหลุมศพเพื่อทำลายหลุมศพงั้นเหรอเอ้ยนายสนใจที่จะซื้อช่องเก็บของเพิ่มไหมราคาเจ็ดร้อยห้าสิบ อ่าก็ได้ช่องต่อไปโอ้ห้าพันเลยหรือเอา ตัวใหม่ไปใช้บ้างดีกว่าลองเอาตัวใหม่ไปใช้ดูไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะไปลุย สองธงชัวร์ดูทรง นั่น จริงด้วย เดาไม่ยากเพราะทุกๆสองด่านมันจะมีเหมือนกับเอ่อมันเป็นธงที่สองปรากฏตลอดอะ น่าจะเป็นเกือบทุกด่านเลยมั้ง แต่รู้สึกไม่มีเห็ดตัวไหนยิงไกลเนี่ย แล้วมึงจะมาทำไมกันแถวเดิมตั้งสองรอบรอนาน อืมมันต้องมีวิธี speedrun สิ มันบอกว่าวางบนหลุมศพถูกไหม เฮ้ย มันกินหลุมศพ มันกินหลุมศพด้วยแล้วมันก็ได้ตังค์ แจ๋ว เออ กินเสร็จได้ตังค์ ดีเหมือนกัน ตั้งชื่อว่าอะไรดี ต้นผีไหมไม่ไม่ใช่ต้น คิดไม่ออกช่างมัน เชี่ย ไอ้พุงเหลามาซอมบี้พุงเหลา โอ้ไม่ โอ้แล้วมันก็กระโดดข้ามเห็ดด้วยนะ ประเด็นมันกระโดดข้ามเห็ดด้วยนะเชียพุงเหลาตัวที่สองมาแล้วมันจะมาอะไรเยอะแยะวะเฮ้ย ไม่ เออหัวหลุด โอ้โห เห็ดพ่อหายไปเลย โอเคเวฟแรก เวฟแรกมาแล้วท่านผู้ชม มันเดินมาใกล้แล้วอีกนิดเดียวมันหลุดหัวมันหัวหลุดแล้ว เฮ้ยวางผิด ดังนั้น มาเรื่อยๆเลย ใกล้จะชนะได้นิด ไปจ๊อบข้างบนโอ อืมไม่มีหลุมศพแล้วรู้สึกดี กินมัน จบเกมอะอะไรซูเบอร์บานอัลมันเนกอืมไม่รู้อ่ะมันคืออะไรเก็บข้อมูลของพืชและซอมบี้ทุกตัวที่เราฆ่าเลยวิวอัลมันเนกวู้ เดี๋ยวดูดิอ๋อเป็นแบบ สารบัญ ไม่ใช่สารบัญดิอะไรวะ เป็นสมุดจดบันทึก ว่าเรามีอะไรบ้างอ่ะนี่ก็เยอะอยู่อ่ะ อืม กลับไปที่ index ดูซอมบี้เออซอมบี้รู้สึกว่าจะ เมื่อกี้พืชเท่าไหร่วะจำไม่ได้น่าจะแปดตัวมั้งต่อด่าน แปดตัวต่อ ต่อ chapter มั้งเออ อันนี้ก็เป็นแบบ ซอมบี้ทั้งหมดที่เจออันนี้ก็ล่าสุดไป close เอาละสองขีดห้าละ เราจะมาเล่นเกม Whack a Zombie อะไรสักอย่างหนึ่งเออเบอร์บาขี้เกียจอ่าน อู้มีค้อนให้ด้วย ไอ้ชิ้นหลุมศพเต็มเลย
The zombies are coming.
อืม ด่านนี้ต้องปิดเพลง ไอ้คราวที่แล้วสองขีดห้าติดลิขสิทธิ์ ไหน มีกระพริบให้ใช้อ๋อเนี่ยมีสามตัวนี้ อืมกินหลุมศพไปก่อนเลย มีเชอร์รี่ให้ใช้ แต่รู้สึกดูเหมือนด่านนี้เชอร์รี่น่าจะไม่ได้ใช้อ่ะดูทรง น่าจะใช้แค่ตัวกินศพเอ้ย อ่ะ ทั้งเกมน่าจะใช้ได้ตัวเดียวแหละ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรเพชรเหรอ ดูไม่ทัน แต่ไม่รู้ตอนนี้ได้สองพันละ Final Wave โอ้ยเร็วมากเชอรี่เออแหละ ตัวใหม่ตัวอะไรเนี่ยเห็ดอะไรเนี่ยเห็ดใส่ลุงเหรอก็ไม่รู้อยู่ดีมันคืออะไร Pipino Shroom Make a zombie fight for you อ่าทำให้ซอมบี้ สู้เพื่อเรากันเหรออืมน่าสนใจเอาล่ะเรามาอยู่กับด่านต่อไปกันโอ้ตัวอะไรวะนั่นซอมบี้กีฬาสีเหรองั้น มีเซตเห็ดเอาเซตเห็ดไปเออแต่เซตเห็ดไม่ครบก็เอาตัวเป็นเสริมแล้วกันโอเคไปลุยอืมหลุมศพเยอะขึ้น ไปเร็วรีบปลูก จะสองขีดสิบอยู่แล้วเนี่ย โอเคซอมบี้ตัวแรกมาละ อืมมาในแถวที่วางไว้ซะด้วย ปลูกเร็วเหมือนเดิม ปลูกเร็วแล้วแถมได้เห็ดตัวใหม่ไปด้วย ดีเหมือนกัน เห็ด เห็ดสายลุงเหรอมาเรื่อยๆเลย บุกเลยจราจรมาแล้ว ซอมบี้จราจรมันต้องตายแน่นอนเพราะว่าเจอเห็ดสามตัวมาอีกสองตัวเฮ้ยมันมาแล้วอยู่นั่นไง ไอ้เหี้ยแล้ววิ่งเร็วด้วย ตัดออกแล้วกันอ่ะมาดูคุณสมบัติของเห็ดตัวใหม่กัน ดูเหมือนมันเมานะคือสะกดจิตเหรอใช่ไหมสะกดจิตจริงด้วย แล้ว มึงจะวิ่งไปไม่หยุดเลยใช่ไหมนั่นงั้นเรียกมันว่าเห็ดเมาแล้วกัน ง่ายดี โอเค Final Wave ไหน อยู่นี่ ไปเดินกลับ นี่ข้างบนตายหมด อ่ะตรงนี้ก็เห็ดยักษ์แล้วกัน งั้นเก็บหลุมศพสุดท้ายไปด้วย เดี๋ยว ตังฟรี เห็ดตัวสูง เห็ดตัวสูงขึ้น โอเคเอาไป สแกดี้ชูมยิงไกลโอเคเยอะขึ้นนี่แหละ เซตในตำนานเซตเห็ดอ๋อดูอะไรนี่ดิท่านผู้ชมยี่เยอะมากมากันเยอะ จะมาอะไรเยอะแยะยี่มีหลุมศพหมดอายุด้วย มึงเป็นหลุมศพนะไม่ใช่อาหารนี่ มึงจะมาหมดอายุได้ไงก่อน เออถ้าหมดอายุไขไม่ว่าแต่มึงใช้ expire นี่นะ หลุมศพกูกลายเป็นคู่พันอาหารเรียบร้อยแล้วขอวางเห็ด เห็ดสูงไว้ข้างบนแล้วกัน มาข้างบนมันไม่มีอะไรเลย อ่ะวางข้างล่างบอกยิงไกลใช่ไหม เฮ้ย มันยิงไกลจริงด้วยแปลว่ามันต้องเก่งแน่เลย มันต้องเป็นตัวเห็ดตัวเก่งแน่เลย อืมไม่ใช้ละเห็ดตัวเล็กอะไม่ใช้ละใช้เห็ดโตดีกว่า อ่ะกินหลุมศพ รวยเล่ด่านเนี้ย ดูจากสภาพหลุมศพที่เห็นในตอนนี้นะ รวยแน่นอน เก็บศพ ต้นสับปะเลอชื่อชั่วคราว เว็บแรกมาละ หลุมศพหมดอายุใช่ไหมกินไปก่อนเลย โอ้ยเยอะมาก ไอ้เหี้ยซอมบี้ประตูก็มาว่ะ เอออยากรู้อ่ะ มันจะกินไหมมันจะกินแล้วมันป้องมันจะกินแล้วมันสามารถป้องกันตัวเองโดยประตูได้ไหม มันสามารถใช้ประตูป้องกันจากซอมบี้ไหมแต่ที่รู้คือมันไม่มีซอมบี้แถวนั้น นี่เป็นการป้องกันที่ perfect และราคาถูก ก็น่าแปลกอยู่ที่ไอ้ด่านมืดอะตัวราคาแม่งถูกมาก แต่พอไปด่านเช้าปุ๊บอืม ราคาแพงชิบหาย ต้องขอโทษสำหรับคำหยาบคายด้วยแต่ใครฟังได้ก็ฟังไป นะฮะ จะบอกว่าเจ้าของช่องก็ไม่ได้สุภาพในขนาดนั้นหรอก เวฟสุดท้าย มันกำลังจะมาทีนะ ไอ้เหี้ยฝูงตีน เฮ้ย เออมึงหันกลับไปสู้กับทีม เฮ้ยมันกินจริงด้วย โอ้โหแล้วกินโหดมาก แล้วก็ก็อ้าวมันก็หายไปแล้ว ตัวสุดท้าย อะไรเนี่ยเห็ดน้ำแข็งเหรอ อืมโอเคก่อนหน้านี้ไอ้ด่านเช้ามันเป็น อ่าถั่วแช่แข็งใช่ไหมถั่วฟ้าใช่ไหมอันนี้เห็ดฟ้า ดูดิ Ice Shroom temporary immobilize all zombie on the screen อย่างวะ immobilize คืออะไรไม่รู้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยซอมบี้ยี่ฮีไมเคิลแจ็คสัน นี่คือเซตที่ถูกใจ เซตวันอังคารกับเห็ดทอด มันเห็ดทอดยังไงวะ แต่ที่ที่รู้คือทั้งทีมีแต่เห็ดตอนเนี้ย ติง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  ติง จะว่าไปเพลงก็ชิลดีเนี่ย ชิลตั้งแต่ด่านแรกละ
The zombies are coming. Brain.
ไม่รู้ต้องลองใช้เห็ดนี่ดูอะ ไอเห็ดตัวใหม่เนี่ย ไอซ์ชูม เห็ดไอติม นั่นเลย โชคดีในด่านนี้น่าจะมากันน้อย ไม่มีอะไรต้องกังวล แต่เห็ดตัวนี้มันไม่ไม่มีปากถูกไหมอ่า หยิบมาให้ดูก็ได้ มันไม่มีปากถูกไหมงั้น ถ้าเกิดเราลองปล่อยให้มัน ปล่อยให้หลุมศพพวกนี้มันยังอยู่ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง ตรงนี้ก็ เปลี่ยนเป็นตัวป้องกันตัวอื่นเลยแล้วกัน เอ โอ อี ไปเลยอาจจะเสียตังค์เยอะเยอะไปหน่อยแต่ก็ เพื่อการทดลองนะฮะดูท่าจะเฮ้ยไอ้เหี้ยซอมบี้เต้น เอานี้ไปกิน มึงเสกซอมบี้ได้อะฮะมึงคิดมึงเสกซอมบี้มึงเฟี้ยวมาเลย เออแดกเข้าไป ไอ้เหี้ยแดกพวกตัวเอง อ้าวชิบหายแล้ว โอเค ไอ้เหี้ยซอมบี้เต้นมึงชนะเฉยเลย เออ ไอ้เหี้ยมันแดกซอมบี้เต้นกู จำไว้มึงแดกซอมบี้เต้นกูไอ้เหี้ยจะ กูจะเอาเห็ดเป่าหัวมึง โอเค เวฟสุดท้าย มาแล้วเฮ้ยงอกมาแล้ว นั่นไงไอ้ยี่แค่นี้โอ้โห ไอ้พวกซอมบี้เต้นพื้นหลังไม่ขยับเลย โอเคขยับนิดนึงก็ได้ แช่ทั้งสนามที่สนามหญ้าหน้าบ้านกูมี ตู้แช่เย็นเลยเนี่ย จะว่าไป มันใช้แล้วมันจบเกมเลยใช่ไหม จริงด้วยอะไรอะเห็ดดำดูหน้ามันดิ ดูหน้ามันดิไอ้หน้าแบบอืมเหมือนกับมึงหาเรื่องกูดูมชูม destroy large area ทำลายเป็นระยะวงกว้างให้เดาน่าจะเป็นระเบิดโอเคไม่มีตัวฟุตบอลนี่คือเซ็ตพืชที่ถูกใจอืมแต่ว่าเห็ดมันราคาแค่ร้อยยี่สิบห้าบาทก็เอาเห็ดแช่เย็นมาด้วย มึงเดินช้ามากเพื่อนโอเคช่วงนี้ก็ฟาร์มตังไปก่อน ฟาร์มตังกับเห็ดจิ๋วเห็ดเหลืองอะเห็ดทองเออเห็ดทองก็ได้วะ แต่มึงผลิตในที่มืดยังไงก่อนจะว่าไปเกมนี้เล่นเพลินดีฮะ บอกไปกี่รอบแล้ว มันเพลินได้ยาวๆอ่ะแต่ว่าไม่พยายามไม่อัดแบบยาวมาก เดี๋ยวตัดไม่ได้ ไม่ใช่เราเดี๋ยวคลิปมันน่าเบื่อด้วย แล้วว่าไปเห็ด อะไรวะสแกดี้ชูมก็ ไอ้นี่เหมือนกันเนี่ยก็โกงไว้แล้วเนี่ยเออแต่น่าสนถ้าเกิดวางข้างหน้าเราวางสักระยะนี้ เว็บแรกมาละ ไอ้เหี้ยมันโหด มันโหด มันขี้กลัว แล้วมึงโหดอะไรอ๋อไอ้ยี่ซอมบี้แถวข้างๆนับด้วยเหรอ โอเคตังออกเถอะ ดูไร้ประโยชน์มากถ้าอยู่ข้างหน้านะ แต่ถ้าอยู่แนวหลังนี่คือแม่งเก่งเลย ถ้าเป็น ถั่วแร่ไอ้พีชูเตอร์อ่ะ มันอยู่ตรงไหนมันไม่กลัวไง ตอนเรามันไม่ไม่มีกระดองให้หดมากกว่า โอเคเวฟใหญ่มาแล้ว แพ้แข็งทั้งแมประเบิด ระเบิดจริงด้วย ไอ้เหี้ยแล้วระเบิดห้าแถวแต่ระเบิดไม่ทันเมื่อกี้ไอ้พวกนี้แม่งฆ่าไปก่อนแล้วได้สมุดโน้นอีกแล้วมันหน้าตาเหมือนสมุดตรงไหนวะเนี่ยเกียนอ่านเลยสัตว์ไปเว็บต่อไปโอ้เยอะมากโอ้ โอ้ย หลุมศพเยอะชิบหายแต่อย่างน้อยก็มีสายพานที่ใช้ โอเค มันติดปัญหาแต่ไม่มีที่วางนี่ดิ ก็มาเยอะเหมือนเดิมโอ้ยเหี้ยเน็ตเห็ดเห็ดนิวเคลียร์ เห็ดนิวเคลียร์มาแล้ว มาแต่ช่วงแรกๆเลยแต่ข้อดีของด่านนี้คือของแม่งราคาฟรีหมดเลย ดูท่าด่านนี้น่าจะยาวนานพอสมควรมึงแข็งแกร่งแค่ประตูไอ้เหี้ยแต่ถ้ามึงเจออะไรที่มันทะลุนิดเดียวมึงตายห่าละโอเคกูรู้สึกว่าไอเห็ดมีชีพพวกนี้มันเยอะเกินไปแล้วอ่ะที่มึงเต้นแล้วมึงเฟี้ยวมากนะเหรอ ไอ้เหี้ยเห็ดกูเก็บนักเต้นมึงหมด นั่นแล้วมึงก็ตาย หัวหน้านักเต้น อืมเว็บแรกมาละ เออแต่ว่าไปเคลียร์หลุมศพเร็วกว่าที่คิดเนี่ยก็ดูดิพืชฟรีหมดเลยอ๋ออะไรเนี่ย มึงให้มาเยอะเกินไปแล้วนะ สิบตัวเลยอ่ะอ้าวไอ้เหี้ยวางผิดไม่ได้วางผิดดิวางไม่ทัน แช่เย็นแล้วกันเอาไป เออไอหมวกเกราะไอตัวนี้มันเริ่มอ่อนลงแล้ว ดีใจได้ ก็ไม่ได้อึกก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นแต่ว่า มันก็ยังถึกอยู่ดี ไอ อะไรอะฟุตบอลซอมบี้อะ พอเอามาใช้กับเห็ดเมาปุ๊บ อืม น่าจะกวาดได้เกือบทั้งแถบเวฟสุดท้าย โอเคมาเยอะแล้ว แช่แข็ง ระเบิด ระเบิดยับยับอะ อะไรอะใบบัว ใบบัวบกเหรอ มันบอกว่าวางพืชบนน้ำใช่ไหม Let your plant non aquatic มันจะให้เหมือนจะให้เราเอาไอ้ใบบัวเนี่ยเป็นฐานของพืชในแต่ละตัว โอเคอ่าแต่ก่อนที่จะไปสามขีดหนึ่งก็ต้องบอกว่าเราต้องจบคลิปนี้ก่อน ไม่งั้นมันจะยาวเกินไปนะครับ แล้วก็ไว้ดูกันในคลิปหน้าดีกว่า อ่า แล้วก็ต้องบอกนิดนึงว่าช่วงนี้ผมอาจจะติดสอบ final เพราะว่าแบบ มันใกล้จะจบเทอมแล้วอะ แล้วคราวนี้คือแบบ final ค่อนข้างที่จะวุ่นวายมากของมหาลัย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบกันเป็นเท่านี้ก่อนนะครับ และสำหรับวันนี้สวัสดีครับ